สวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับอ่าที่ผมบอกไว้ว่าจะพามาดูของนอกนะครับวันนี้ผมพามาดูของอ่าเซิร์ฟ Global นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าเซมบงซากุระนะครับอ่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับอ่า ก็จะจากไปแล้วนะครับสำหรับเซมบงซากุระส่วนผมเนี่ยอ่า ได้มาหนึ่งเรียบร้อยนะครับ
話せ。
ตอนนี้ก็ได้มาสามดาวนะครับ
無駄だ。
ต่อ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ที่อ่าที่เคยให้ให้ดูไว้นะครับ ที่เคยแปลให้แล้วนะครับอ่า damage to single อ่า enemy นะครับอ่าตัวเซบงซากุระ increase block เจาะเกราะนะครับ อ่าแล้วเพิ่ม ignore defense นะครับ ถ้าค่อนข้างที่จะแรงนะครับ จากที่ดูแล้วนะครับ แต่ของผมเนี่ย passive ของเขาเปิด เปิดไม่ได้นะครับ ในส่วนของสีดาวนะครับอของไม่พอ <laughs> หยกหยกไม่มี แล้วก็ดูเคียผมก็จัดไปสองดาวนะครับ ว่าเปียคุยะผมก็จัดไปสี่ดาวนะครับ แล้วก็ทำการปลุกตื่นเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟ global นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ Arena แล้วกันนะครับผม แต่ก่อนจะไปดู Arena เนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในนี้ก่อนนะครับอ่า Anniversary Celebration นะครับ อ่าตอนนี้มัน login เจ็ด วันในส่วนของเซิร์ฟ global แล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมวันที่ เจ็ด มาแล้วนะครับ ของเราอ่ะยังจะเป็นวันที่ หก อยู่นะครับ ที่ผมดูเมื่อเช้านะครับในส่วนของเซิร์ฟไทย มาดูกันว่ากิจกรรมวันที่ เจ็ด มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น complete อ่า challenge in battle arena นะครับอ่าทั้งหมด สี่สิบ ครั้งนะครับ ของผมก็อ่าตีไปแล้ว สามสิบ นะครับ เหลืออีก สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ use Midas touch นะครับ ก็คือการสุ่มนะครับอ่าของผมได้ สิบแปด อันนี้อ่าเต็ม ยี่สิบ นะครับอ่า ส่วนวันที่ ห้า วันที่ หก ของผมเนี่ยยังไม่ครบนะครับ อ่า purchase stamina นะครับ เหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอ่าซื้อนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บไป แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีวันที่ แปด วันที่ เก้า อะไรโผล่มาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันวันที่ แปด วันที่ เก้า โผล่มาเนี่ยอ่ามันก็จะเพิ่มในส่วนของไอตัว hoop นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้เราไม่มี hoop เนี่ย มันมันจ่ายนี่นะครับ เปลืองเปลืองหยกที่เราต้องซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับว่าอ่ามันจะมีกิจกรรมมาให้หรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นโยนห่วงธรรมดาเหลือสองอันนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าเอ้ยเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ก่อนนี่อ่า reward นะครับ Facebook นะครับ Anniversary อ่าเจ็ดร้อยไลค์นะครับขอแจกตัวโทเค็นสุ่มตื่นนะครับมา หนึ่งพัน เลยนะครับอ่ารอบที่แล้วแจกหยก สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ของ Serve Global นี่เขาแจกอ่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของอ่า Arena นะครับผมตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสาม นะครับอ่า ไปลองดูนะครับ จืด
挽回。金色足そぎ地蔵。
うなれハイネコ。
国上天元明王。
蒼天に座せ降臨マラ。
どうだ、すごかろう。
話せ。月が天正。無駄だ。
อ่านี่แหละครับผมในส่วนของ
話せ。
เซิร์ฟ global นะครับตัว ตัวผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าอ่า ค่าของเบียคุยะนี่มันมันแรงจริงๆ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูอีกรอบนะครับ
波動の十一、譲りないで。僧侶の断り。
うなれハイネコ。蒼天に座せ降臨マラ。
無駄だ。話せ。月が天正。話せ。
นี่ครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เอาตัว sup เนี่ยผมจะเอาลูเคียขึ้นแรกนะครับ เพราะว่าลูเคียเนี่ยมันจะไปเพิ่มอ่าเพิ่ม cri ให้กับทีมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาซึโมโตะมาแทนเฮียหมานะครับอ่าคุมามุระนะครับ
うなれハイネコ。蒼天に座せ降臨マラ。
話せ。話せ。
อ่าอันนี้ไปดูมูรามาสะนะครับมูรามาสะ
蒼天に座せ降臨マラ。
貴様らは私の前にもはやなすすべはない。
うなれハイネコ。
ケツが鉄射。無駄だ。
รอบนี้เบียคุยะโดนแช่นะครับ เลยไม่ได้ออกภาพ ไม่งั้นก็น่าจะปิดไปได้แล้ว
うなれハイネコ。あんたとのお遊びはもうおしまい。
だから君と戦う余裕は。
国上天元明王。
蒼天に出せ
อ่า
引くな、手伝いは。
กลับมานี้เลยนะครับ
絶対に。
มูรามาสะ แต่มูรามาสะเมื่อกี้มันแค่สองดาวเองนะครับ ก็เลย อ่า ไม่ ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูคนนี้ไหมครับ อ่า ตัวนี้มันน่าจะ อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้ ไอเซนปีกนะครับ ไอเซนปีก
うなれハイネコ。
そう。
うなれハイネコ。
国上天元明王。ケツが鉄射。話せ。無駄だ。
そのまま近づいてきな。僕の戦術の虜となる。
教えよう。力。
ไอเซนผีเสื้อเก็บไปสองเลยนะครับ
だから君と戦う余裕は。
ケツが鉄射。話せ。
เจอเซนบงปาดเข้าไปนะครับ อ่า ผมว่าจะไอตัวไอเซนบัตเตอร์ฟลายผมว่าของผมเนี่ยเซิร์ฟน่าจะไม่ ไม่ทันแน่ๆเลย <laughs> ดูแล้ว เพราะว่ามันต้องผ่าน อ่า โยรุอิจิมาแล้วก็ผ่านมุเงสึ
うなれハイネコ。
หยกไม่น่าเหลือ
そう。
นี่เป็นโซเกโนะคาตาวารินะครับ
話せ。
คริไม่ช่างจำจ้าซะเหลือเกิน
話せ。
มันมันค่อนข้างที่จะ โอ พี นะครับ นี่ขนาดผมไม่ค่อยได้ปั้นอะไรมากนะครับ ในส่วนของอ่าเบียคุยะนะครับ
話せ。
อ่าตอนนี้เบียคุยะของผมก็อ่ายังเป็นม่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยผมอัดไป สี่สิบเจ็ด เต็ม max นะตอนนี้นะครับ แล้วก็วอลโซผมใส่คลิเป็นคลิตัวนี้นะครับ แล้วก็ talent เนี่ยอ่าปลุกมาแค่นี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่อ่าให้แนะนำในส่วนของ อ่าเริ่มเล่นใหม่นะครับ ผมก็แนะนำว่าอ่า อะไรตรงนี้ไม่ต้องไปไอ้ตรงเซเลเทนะครับ ที่มันจะมีหีบนะครับ ก็เปิดแค่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปเสียหยกเปิดนะครับ เพราะเราจะดองหยกนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้ตัว อ่าตัวนี้ อ่ากาชานะครับ ไม่ต้องสุ่มเล่นนะครับ สุ่มแค่ตัวฟรีนะครับ สี่สิบ นี้ก็ไม่ต้องสุ่มกันนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บอ่าเก็บหยกไว้แล้วรอกิจกรรมสุ่มกาชามาแล้วเราค่อยเล่นนะครับ อ่าตัวนี้เราก็อ่าเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้เหมือนกันครับในส่วนของกาชาปองนะครับอ่าไม่ต้องสุ่มนะครับ จนกว่าอีเวนต์ตัวละครหรือตู้อ่าจะมานะครับอ่าใช้ตัวธรรมดาไปนะครับ อ่าตัวนี้เบียคุยะก็ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ มันก็จะยังไม่ได้ตัวโทเค็นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้หยกเลย ตัวนี้ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ หยกเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยอ่าผมก็เติมแค่ของฟรีนะครับอ่าจะไม่เสียหยกเติมในส่วนของอ่าทองนะครับ ส่วนอันเนี้ยเหมือนกันนะครับ ใช้ของฟรีนะครับ <laughs> คือเราจะเก็บให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาดองหยกแล้วลองเข้าตู้นะครับส่วนพวกตัวละครเนี่ย
話せ。
ผมก็มีแค่นี้นะครับ ที่ได้เนี่ยได้มาจากตู้สุ่มอ่า อ่าเซมบงซากุระนะครับ ผมก็ไม่ได้สุ่มตู้ธรรมดาครับเพราะตู้ limited แล้วตัวที่เราอยากได้มาแล้วเราค่อยสุ่มนะครับ ไม่ไม่อ่าเขาเรียกว่าเราต้องเก็บหยกไว้ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะสุ่มให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บอ่าได้มากจนทันตู้เทศกาลเนี่ยครับอ่ามันจะไปทัน อ่าเริ่มใหม่เนี่ยตู้ตู้งินนะครับ กับตู้มัตสึโมโตะถ้าเกิดเราได้สองตัวนี้จะคุ้มมากเลยนะครับ อ่าแต่ว่าเราต้อง อดทนหน่อยนะครับ อดทนกับการอ่า ชักช้าในส่วนของ speed นะครับ ช้าในส่วนของอ่าตัวละครนะครับ แต่ว่าระยะยาวนะครับ เราเน้นอยู่ที่ arena นะครับ กับอ่าศึกเคมปตินี้เราเล่นไปเราก็คงไม่ชนะหรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้เติมนะครับอ่าเราก็จะเน้นในส่วนของ arena กับการไต่หอนะครับอ่าซึ่งงินเนี่ย มันไต่หอได้เก่งนะครับ เพราะว่ามันดูด fury มานะครับ ถ้าไม่ใช่งินสันเจิ้นอย่างผมนะครับอ่ามันก็ช่วยเราไต่หอได้ได้มากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นฟรีเนี่ยอ่าโซอาชูล่าเนี่ยเราก็จะไม่ได้นะครับ เพราะอาชูล่าเนี่ยเราต้องเติมจน วี พี ได้นะครับจะได้โซอาชูล่าท่าในท่าแรกนะครับ อ่าถ้างั้นเราไม่ได้เนี่ยเราต้องเก็บยกให้ได้มากที่สุดนะครับเราไปสุ่มงินนะครับงินไม่ต้องปลุกก็ได้นะครับแต่มาซึโมโต้ต้องปลุกนะครับเพราะว่าเราเป็นทีมรับทีมรับต้องล้างปั๊บนะครับเพราะเราจะโดน ซี ซี ในส่วนของทีมแรกที่เขาเปิดหาเรานะครับ อ่า มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง Red Comet ให้ด้วยนะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะอ่าถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายฟรีนะครับก็เดี๋ยวผมจะแยกทำให้แต่ผมไม่มีเวลาทำให้เลยนะครับตอนนี้ก็สี่ ไอ ดี เต็มมือแล้วครับทั้งไทยทั้ง global ทั้งไต้หวัน มั่วซั่วกันไปหมดเลยนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แล้วผมก็จะทำให้นะครับผมอ่ามาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Red Comet นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามนะครับผมสวัสดีครับ